เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาว Duanghatai คงชู
ดิฉันนางสาววิวันภาคเพียร
และดิฉันนางสาวนันสนีคงมากค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนโขงเจียมวิทยาคมจะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายสำหรับสิ่งประดิษฐ์ที่เรานำมาเสนอในวันนี้ คือชุดอุปกรณ์ผ่อนแรงจากมอเตอร์ปัดน้ำฝนค่ะ
ที่มาและความสำคัญนะคะ จากการสังเกตการเปลี่ยนล้ออะไหล่รถยนต์จะต้องยกรถโดยใช้แม่แรงค่ะ ซึ่งจะต้องใช้แรงจากคนในการหมุน ถ้าเกิดผู้ที่ซ่อมเป็นผู้หญิงจะทำให้ลำบากและต้องใช้เวลานานอีกด้วยค่ะ ผู้ประดิษฐ์จึงมีความคิดที่จะสร้างอุปกรณ์ผ่อนแรงที่สามารถใช้งานร่วมกับแม่แรงและไฟฟ้าจากรถยนต์ที่ติดตั้งง่าย และสามารถใช้งานได้ทันทีค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อประดิษฐ์ชุดอุปกรณ์ผ่อนแรงจากมอเตอร์ปัดน้ำฝนในการหมุนแม่แรงแทนแรงมือหมุนที่ใช้งานง่ายสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยค่ะ
สำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะปลั๊กเชื่อมต่อกับรถยนต์กล่องควบคุมสวิตช์ไฟ โซ่ เฟือง ลูกปืนตุ๊กตา มอเตอร์ปัดน้ำฝน น็อตฐานเหล็กค่ะสำหรับขนาดและน้ำหนักนะคะ กว้าง 0.26 เมตร สูง 0.12 เมตร ยาว 0.25 เมตร และมีน้ำหนัก 9 กิโลกรัมค่ะสำหรับกระบวนการนะคะ ต่อกระแสไฟฟ้ากระแสตรง 12 โวลต์ ผ่านสวิตช์ควบคุมเข้ากับชุดอุปกรณ์ผ่อนแรงมอเตอร์จากน้ำฝน มอเตอร์จะเกิดการหมุนค่ะ และส่งกำลังผ่านชุดเฟือง เฟืองที่ติดกับมอเตอร์จะมีขนาดเล็กกว่าเฟืองที่ติดควบคุมแม่แรงค่ะ ใช้ในการผ่อนแรง การทำงานของแม่แรงนะคะ จะใช้ผ่อนแรงโดยระบบเฟืองขับในบริเวณฐานล่างค่ะ ใช้ระบบเกลียวในการลดตัวแม่แรงและลดตัวของแม่แรงค่ะ
การเปรียบเทียบและประสิทธิภาพในการใช้งานนะคะ ตารางที่ 1 การเปรียบเทียบเวลาในการยกรถเมื่อใช้ยกรถที่มีมวล 1,500 กิโลกรัมค่ะ ปริมาณที่เปรียบเทียบนะคะ เวลาในการยกรถต่อนาทีค่ะ แม่แรงที่ใช้มือหมุนจะใช้เวลา 2.45 นาทีค่ะ แม่แรงที่ใช้ร่วมกับอุปกรณ์ผ่อนแรงจากมอเตอร์ปัดน้ำฝนใช้เวลา 1.16 นาทีค่ะ ผลต่างของเวลานะคะ เท่ากับ 1.29 นาทีค่ะ จากการเปรียบเทียบสรุปได้ว่าแม่แรงที่ใช้ร่วมกับอุปกรณ์ผ่อนแรงจากมอเตอร์ปัดน้ำฝนใช้เวลาน้อยกว่าและสะดวกในการใช้งานมากกว่าแม่แรงที่ใช้มือหมุนค่ะ ตารางที่ 2 เปรียบเทียบเวลาในการยกรถต่างชนิดกันที่มีมวลต่างกันค่ะ จากการเปรียบเทียบสรุปได้ว่า เวลาในการยกรถเก๋งรถปิกอัพและรถตู้แม่แรงที่ใช้ร่วมกับอุปกรณ์ผ่อนแรงจากมอเตอร์ปัดน้ำฝนใช้เวลาน้อยกว่า และสะดวกในการใช้งานมากกว่าแม่แรงที่ใช้มือหมุนค่ะ การพัฒนาต่อยอดสามารถนำอุปกรณ์นี้ไปดัดแปลงใช้งานร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆได้ พัฒนารูปแบบให้สวยงามและจัดจำหน่ายได้ค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับ 1. ได้รับอุปกรณ์ผ่อนแรงจากมอเตอร์ปัดน้ำฝนแทนการใช้มือหมุนค่ะ 2. ได้รับความรู้จากการศึกษาค้นคว้า และนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ 3. เพิ่มมูลค่าอุปกรณ์ที่ประดิษฐ์ขึ้นมา และต่อยอดสู่การจำหน่ายในโอกาสต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญคณะกรรมการทุกท่านรับชมวิดีโอที่จัดทำขึ้น เพื่อเห็นขั้นตอนการทำงานอย่างชัดเจนเรียนเชิญค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาสาธิตการใช้อุปกรณ์ผ่อนแรงจากมอเตอร์ปัดน้ำฝน โดยมี 4 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ
ขั้นตอนที่1นะคะ เราจะเสียบปลั๊กเข้ากับที่จุดบุหรี่ในรถยนต์ค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ กดสวิตช์ที่1เพื่อยกรถขึ้นค่ะ ที่3นะคะ เปิดสวิตช์ที่2เพื่อยกรถลงค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ถอดปลั๊กและเก็บอุปกรณ์ค่ะ
และสำหรับขั้นตอนการทำงานอุปกรณ์ผ่อนแรงจากมอเตอร์ปัดน้ำฝนของเรานะคะ ใช้งานง่ายสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยค่ะ พวกเราโรงเรียนโขงเจียมวิทยาคมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ